ผมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง มีผู้ชายคนหนึ่ง เขากำลังเดินอยู่ริมถนน แล้วก็ไปเจอไข่ฟองหนึ่ง มันเป็นไข่ของนกอินทรี เขานำไข่ฟองนั้นกลับบ้าน และไปวางไว้ในรังไข่หลังบ้าน รวมกับไข่ฟองอื่นๆ หลังจากนั้นไม่นานลูกนกอินทรีก็ฟักออกจากไข่พร้อมกับลูกไก่ตัวอื่นๆ ทั้งชีวิตของนกอินทรีตัวนั้น มันได้ใช้ชีวิตเยี่ยงไก่ตัวหนึ่ง มันคุ้ยดินหาหนอน หาแมลงเป็นอาหาร มันบินได้ไม่สูง แล้วก็ร้องกุ๊กกุ๊กเหมือนกับไก่ เมื่อเวลาผ่านไปอินทรีตัวนั้นเริ่มแก่ตัวลง อยู่มาวันหนึ่ง มันเห็นอะไรบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้า และบินเข้าไปในกลีบเมฆอย่างนุ่มนวลและสง่างาม เจ้าสิ่งนั้นคืออะไร นกอินทรีกล่าว อ๋อ นั่นน่ะเหรอ คือนกอินทรีไงเล่า เขาคือราชาแห่งนกทั้งปวง เจ้าแห่งท้องฟ้า แต่พวกเราอยู่ได้แค่บนดิน เพราะพวกเราเป็นแค่ไก่ อย่าไปสนใจเขาเลย นายไม่มีทางเป็นแบบเขาได้แน่ และสุดท้ายนกอินทรีตัวนั้นก็ตายลงเยี่ยงไก่ตัวหนึ่ง ก็เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่มันเชื่อว่ามันเป็น ปีใหม่ปีนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มออกบิน ตัวคุณเองรู้ดีว่าสถานที่ที่คุณอยู่มันไม่คู่ควรกับคุณ บางคนที่คุณอยู่ด้วยก็ไม่คู่ควรกับคุณ การงานที่คุณทำอยู่ก็ดูเหมือนจะไม่คู่ควรกับคุณ คุณกำลังทำตัวเหมือนไก่ ทั้งๆที่คุณเกิดมาเพื่อจะเป็นนกอินทรีคำถามก็คือ คุณจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน กว่าคุณจะตัดสินใจได้ กว่าคุณจะกล้าเปลี่ยนแปลง และแสดงความกล้านั้นออกมา แสดงความมีวินัยของคุณ เออคำว่าวินัยเป็นคำที่สำคัญมาก วินัยหมายถึง ความสามารถในการทำปณิธานที่เคยตั้งไว้ให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าความตื่นเต้นในช่วงแรกจะเลือนหายไปแล้วก็ตาม ผมจะพูดอีกครั้งเผื่อใครฟังไม่ทัน วินัยคือความสามารถในการทำปณิธานที่เคยตั้งไว้ให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าความ